เป็นตัวเราในรูปแบบที่เป็นเราเนาะค่ะพี่น้อง ถึงแม้สิบ่ถูกใจไผแต่ก็บ่เดือดร้อนไผก็พอค่ะ ความสุขในแต่ละวันค่ะ ใช้ชีวิตวนไปค่ะพี่น้อง เฮ็ดเวียกแต่ละมื้อก็อยู่ในสวนเลยค่ะ ถ้าเราจะเอาชีวิตของเราไปเทียบกับคนที่เขามีซุอย่าง เราก็แพ้เขาตั้งแต่เราเริ่มแล้วเนาะค่ะ แต่ถ้าเราจะเอาความสุขไปเปรียบเทียบกับคนที่ไม่มีความสุขยังไงเราก็ชนะค่ะพี่น้อง เป้าหมายและก็เหตุผลแต่ละคนก็แตกต่างกันไปค่ะ ในเมื่อเป้าหมายของเราแตกต่างกัน เราก็แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุขในรูปแบบของเราค่ะ ไม่เดือดร้อนใครไม่แคร์ใครค่ะ ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขให้คุ้มค่าที่ได้เกิดมาค่ะ ถ้าจะบอกว่าเราบ่เคยเฮ็ดผิดบ่เคยหลงผิดเลยก็บ่แม่นค่ะ กว่าจะมาเป็นเราได้ในทุกวันนี้ลองผิดลองถูกก้าวผิดมาไม่รู้กี่รอบค่ะ แต่ก็ยังดีที่เราฟื้นตัวลุกขึ้นมาไวค่ะ แต่ทุกวันนี้เราก็เลือกใช้ชีวิตโดยการไม่ถูกเปรียบเทียบค่ะ แต่เราก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะ ความสุขของคนเราแตกต่างก็บ่แปลกเนาะค่ะ ที่ว่ามุมมองมันสิแตกต่างกันค่ะ ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นเราค่ะ มีความสุขไปวันๆหยุดโฟกัสเรื่องคนอื่นค่ะ โฟกัสแค่ตัวเองกับครอบครัวค่ะ วางแผนชีวิตให้มั่นคงและมีความสุขค่ะ ไม่เดือดร้อนใคร หาความสุขแล้วก็จุดยืนของตัวเองให้เจอเนาะค่ะบ่ไปเป็นภาระของคนอื่นบ่เดือดร้อนไผ เป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนที่เข้ามาค่ะ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เขาบ่เคยคิดที่จะเข้าใจเราค่ะ เสียเวลาเสียการทำงานค่ะ เป็นตัวเองในรูปแบบที่เราเลือกและมีความสุขที่สุดก็พอค่ะ